โอเค ขอโทษทีครับทำคลิปไม่ทัน <laughs> มัวแต่ทำวิจัยเมื่อคืน เดี๋ยวตอนไทยเที่ยงเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ทำเป็นเขียนให้ดูแล้วกันนะครับ เนาะ ไทยเที่ยงสำหรับวันที่ 30 กรกฎาคม 2562 เอ้ย 65 2563 ไทยเที่ยงนะครับ 30 07-63 นะ พิมพ์ได้ตัวนี้ 9 เน้นบนนะครับ แล้วก็เจาะ 97 93 96 98 นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นชุดกันนะ 91 92 99 นะครับ อันนี้ชุดกันนะ ชุดกันนะครับ เน้นแต่เน้นตัวนี้นะ เน้นตัวนี้ บนกลับนะครับ อันนี้ เขียนยังไงดี บนกลับนะครับ จะกันล่างก็ได้ กันล่างนะ แต่ว่าพิมพ์คิดมามันได้แต่บนอะ ไม่ค่อยได้ล่างเท่าไหร่ นะครับมาดูบนล่างกลับอีกตัวหนึ่งเผื่อคนชอบเล่นบนล่างกลับ คนละสูตรกันนะ ไม่ใช่สูตรเดียวกันนะ อันนี้บนบวกล่าง กลับนะครับ ก็จะได้ 82 84 85 คนละสูตรนะครับ อย่ามารวมกันนะ อย่าเอามารวมกันนะ 37 39 30 นะครับ ไทยเที่ยงเนาะ อันนี้สูตรที่2ทำไมถึงลง2สูตร บางทีมีคนอาจจะได้เลขเด่นมาหรือว่าได้ชุดอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอามาเทียบกันละกันเนาะ นะครับ อันนี้ไทยเที่ยงสำหรับวันนี้ แต่อย่าเอามารวมกันแค่นั้นเอง ตามสูตรไหนเอาสูตรนั้นครับ อย่าเล่น2สูตรมันจะไม่ได้ตังค์นะ ถ้าเกิดมันถูกมาเดี๋ยวตังค์จะไม่เหลือนะครับ 82อย่าลืม88นะครับอ่ะมาดูไทยบ่าย ไปเร็วหน่อย ขอโทษทีคือ ทำแต่วิจัยอะครับ ทำคลิปไม่ทันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตื่นมาเอ้า เมื่อวานผมทำวิจัยทำรายงานทำอะไรอย่างเงี้ย เสร็จประมาณตีสี่ตีห้าตื่นมาอีกทีเอา10 โมงละลงไม่ทันละ <laughs> เอามาดูไทยบ่ายนะครับ ไทยบ่าย ไทยเปิดบ่าย ช่อง9นะ30ของวันนี้แหละคลิปเดียวกัน อันนี้เป็นตัวปักนะรู้จักปักไหมครับปัก หลัก หน่วย บน ปักหลักหน่วยบนนะครับได้แก่6 7 9 0นะครับ ปักหลักหน่วยบนนะ แล้วก็ต่อมาเป็นบนกลับ บนกลับได้แก่เป็นเจาะนะครับ6 7 6 9 6 0นะครับแล้วก็7 9 9 0 7 0นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้บนกลับอ่ะมันเราเล่นน้อยกันอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะมีตัวกัน ก็จะเป็น พวก ตัวพิเศษ6 2 7 2 9 2 0 2ระวังเบิ้ล ให้ดูไว้เฉยๆให้ดูไว้เฉยๆ แต่วันนี้รู้สึกว่าตัวเช้าเนี่ยจะเป็น7มาซะเยอะเลยตัวเที่ยงน่าจะ7หลุด นะครับเดี๋ยวไปคุยกันท้ายคลิป 99 00นะครับ อันนี้ไทยบ่ายช่อง9นะครับอันนี้ช่อง9นะ ส่วนช่องของตลาดเนี่ย ไทยบ่าย ช่องตลาด แยกกันนะครับ บางคนเผื่อบางคนเล่นเนาะ เด่นของพีมได้ 1-7 รูดบน รูดบนนะครับไทยบ่าย ไทยบ่ายช่องตลาดนะ17รูดบนเจาะบนกลับ คือ 15มองเห็นไหมเอ่ย16 18 19นะครับแล้วก็79 70 72 73กัน77อันนี้คือบนกลับนะเขียนยังไงดี บน บวกกลับ นะครับ จะกันล่างก็ได้ก็แล้วแต่แต่ขอให้เน้นบนนะครับเพราะพิมพ์คิดมาแต่ ให้มันเน้นบนซะมากกว่าเพราะส่วนมากเขาจะเล่นบนกัน นะครับส่วนอีกสูตรหนึ่งนะเป็นบนล่างกลับเน้นล่าง นะครับ เอาปักก่อน มีปักด้วย ปัก หน่วย บน สำหรับคนที่เล่น ออนไลน์เนาะมันจะมีให้เล่นแบบ หลักปักหลักเนาะ ปักหลักหน่วยบนนะครับปักหน่วยบนเนี่ยที่เขาเรียกกันเนาะ ได้เท่ากับ1 2 4 5นะครับ ส่วนเจาะ เขียนเล็กๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวบีมจะพูดให้ฟังแล้วกัน ล่างกับ ของช่องไทยบ่ายนะครับไทยบ่ายช่องตลาดนะตลาดหลักทรัพย์นะครับ ล่างบวกกลับ ได้ 02 03 04 แล้วก็ 23 24 34นะครับ อันนี้ คือ ล่างกลับ นะครับ ระวังเบิ้ลนะ ระวังเบิ้ลก็จะมี 00 33 44แต่เบิ้ลมาไม่ค่อยบ่อยหรอกครับ 00 33 44น่าจะหมดละ น่าจะประมาณนี้ นะครับ อันนี้สำหรับ ชอบสูตรไหนเอาสูตรนั้นชอบรูดบนก็เล่นรูดบนชอบเจาะบนก็เล่นเจาะบนนะครับชอบปักหลักก็เล่นปักหลักเนาะอย่าเล่นรวมกันนะคือพิมพ์คิดมาหลายสูตรเหมือนกัน เอามาดูไทยค้างนะครับสำหรับวันนี้ไทยค้าง ไทย ค้าง ก่อนปิดรู้จักเนาะ น่าจะรู้จักกันแหละ ส่วนมากน่าจะเป็นคนที่เล่นหวยออนไลน์กันซะมากกว่า ปักหลักนะครับ ปักเขียนตรงนี้แล้วกัน ปักหน่วยบน ขออนุญาตเขียนตัวย่อนะครับ ปักหน่วยบนนะครับ ได้เท่ากับ 7 8 0 1 นะครับ ปักหน่วยบนนะครับ แล้วก็บนกลับ บนกลับนะครับ ไม่ใช่บนล่างกลับนะ บนกลับนะ ก็จะเป็น 7 8 7 0 ดู 7 ไว้ดีๆนะครับ ตัวไหนที่มี 7 เพราะวันนี้รู้สึกเหมือน 7 จะไหล รู้สึกเฉยๆนะ 8 1 0 1 นะครับ สำหรับไทยค้างนะ อ่ะ มาดูตัวปิด ไทย ปิดเย็น นะครับ ก็จะมีปัก อะไรเอ่ย ปักหน่วยบน ขออนุญาตเขียนตัวย่อนะครับ ปักหน่วยบนปิดไทยเย็นได้แก่ 7 8 0 1 เหมือนกัน นะครับ แต่ไม่มีเจาะนะ เพราะเหมือนเจาะจะไม่ค่อยเข้า นะครับ แต่ก็จะเล่นก็ได้ แต่ว่าถ้าเล่นก็คือ บนกลับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพีมมีตัวเด่นของไทยเย็นมาให้ก็คือจะเป็นตัวนี้ 4 วิ่งบนนะครับ วิ่งบนเน้นบนนะ ตัวนี้นะครับ 4 บน ขออนุญาตเขียนตัวย่อนะครับ กันล่าง วิ่งบนกันล่าง ไทยเย็นนะครับ ไทยปิดเย็นนะครับ เจาะจะมี 47 48 49 41 นะครับ ไม่ได้ลง 3 ตัวให้นะครับ เพราะว่า 3 ตัวไม่ค่อยได้รับการนิยมเท่าไหร่ แล้วค่อนข้างที่จะตัวเยอะไปหน่อย หลายตัวไปหน่อย นะครับ อันนี้ปิดเย็นนะครับ เป็น บนกลับ อันนี้นะ เขียนตรงไหนดีอะมันเยอะเหลือเกิน บนบวกกลับ ขออนุญาตเขียนกลับแบบนี้ จะกันล่างก็ได้ กันล่าง เจาะนะครับพูดถึงชุดเจาะนะ โอเค หมดและไทยปิดเย็นหุ้นไทยวันนี้ ขอโทษทีนะครับลงช้าหน่อยตื่นสาย เนาะตื่นมาอีกที 10 โมงละทำรายงานอยู่ นะครับพี่ยังเรียนอยู่เลยเรียนปริญญาโท แต่ก็ ช่างมัน ไม่เป็นไร ส่วนของ ที่มันออกมาแล้วเนี่ย ไทยเช้าเนี่ย ไทยเช้านะครับ ไทยเช้าของวันนี้ที่มันออกมาแล้วที่พีมเห็นเนี่ยมันมี ตัวไหน 2 1 2-77 ใช่ไหม อันนี้ทชนะทชช่อง 9 นะครับ ถ้าผมดูเนี่ยถ้าพิมพ์ดูนะครับ ตัวเที่ยงเนี่ยทท ทคือไทยเที่ยงนะครับบางคนอาจจะไม่รู้จัก ถ้าพิมพ์ดูนะครับมันจะมีตัวนี้ เด่นที่พิมพ์ถ้าสูตรของพิมพ์ได้มามันก็จะเป็น 3 7 8 3 7 8 เด่นบนนะ ที่มันจะน่าจะมา 1 ตัว มา1ตัวนะครับที่พิมพ์ขีดอย่างนี้มา1หรือ2ตัวนี่แหละ แล้วก็ล่างอ่ะอีกตัวหนึ่งที่มัน ขาดไม่ได้อ่ะน่าจะขาดไม่ได้เลยตัวเนี้ย น่าจะมาหรืออาจจะกันเบิ้ลเลยก็ได้ ระวังให้ดีนะครับไทยเที่ยงเนี่ยดูดีๆ <laughs> ก็เอาตัวเนี้ย ถ้าให้พิมพ์แนะนำนะครับตัวไหนที่มันน่าจะมาเทียบเป็น2ตัวนะ ก็พิมพ์ก็คิดว่าน่าจะเป็น97 93 98 92 99ที่พิมพ์คิดว่ามันน่าจะมานะครับเพราะว่าไอ้ช่วงพวกเนี้ยมันอยู่ในตัวเนี้ย หมดเลย จะเด่นโดยรวมนะครับ ระวัง99นะ มีสิทธิ์ไม่2ก็เบิ้ล น่าจะมาแต่ถ้าไม่มาก็ไม่พ้นจากพวกนี้หรอกครับ ยังไงแล้วก็ขอโทษทีที่มาช้านะครับขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้เนาะ หวยหุ้นไทย30กรกฎาคม63โอเคแค่นี้นะครับเดี๋ยวหวยฮานอยค่อยลงให้นะครับ โอ้ยเหนื่อยจัง ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ